การแสดงพระธรรมเทศนาแบบพื้นเมืองเหนือในกัณฑ์ที่มีชื่อว่าอานิสงส์ปีใหม่พื้นเมือง แสดงโดยพระครูปลัดสิริมงคล ถิรญาโณ เจ้าอาวาสวัดทาสบเมย ประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลท่าขุมเงินท่าแม่ลอบ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ร่วมรับฟังได้ณโอกาสบัดนี้ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเมสุตังเอกังสะมะยังภะคะวาสาวัตถิยัง วิหรติเจตะวะเนอนาถปินติกัสสะอาระเม สาธโวโดราสปุริสตัง ลา ยอันว่านิตานาวัจจนังอันนี้หากเป็นกรรมแห่งมหาอานันทะเถรเจ้าหากได้กล่าวไว้ที่ในตามกลาง ภิกขุเจ้าตั้งหลายวันนั้นมีแลภะคะวาอันว่าพระพุทธเจ้าแห่งเฮา ก็อยู่สัมพรานในป่าเจตวันณอารามอันนายอนาถปิณฑิกัสสะมหาเศรษฐี สร้างเป็นตานอันมีที่ไกลเวียงสาวัตถีด้วยอริยบทตั้งสี่ก็มีแล อาทะในกาละนั้น เล่า พระยาเจ้าปเสนทิโกสารราชา ก็ปาเสนาและอามาตย์ตั้งหลายเข้าไปสู่ในที่อยู่พระพุทธเจ้า แล้วก็ไหว้สาถามพระพุทธเจ้าว่าภันเตภะคะวาข้าแด่พระพุทธเจ้า อันว่าพระสุริยะอาทิตย์อันตั้งอยู่ในราศีมีนนั้นป้อยเสด็จไปสู่ยังราศีเมษนั้นเล่าอันอาจารย์ โหราเจ้าตังหลาย หากได้กฎหมายไว้ว่า เป็นวันสังขารลองและนาเตจะนาอันว่าคนหญิงชายตั้งหลายลังพอง ก็เป็นพยาเจ็บไข้ได้ป่วยกันมากนักลังพองก็ได้ตายไปก็มีมากนักแล ลังคาหมู่เสนาและอามาตย์ตั้งหลายก็มีใจกดเลี้ยวบ่ตามกองศีลกองธรรม คนยิ่งใจหลังพ้องก็ปากันมากระทำบุญฮือตานฮักษาศีลฟังธรรมมากนักก็มีแล ยังจักมีภละอานิสงส์เป็นดังฤจา เมื่อนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าดูรามหาราช อันว่าปุกกะละยิ่งใจฝูงใดก็ดีกันว่าถึงปีใหม่มารอดแล้วก็ได้อาบน้ำจำละเหงื่อใคร แห่งตนแล้วก็ไปพระสุมจุ่มนุมกันในวัดวาอาราม มีน้ำอบน้ำหอมเข้าตอกดอกไม้ไปนบน้อมไว้ สักการะบูชาพระพุทธเจ้ากับตังภิกขุเจ้าตังหลายดังอัน ก็จักมีภละอานิสงส์กว้างขวางมากนักแลปุกกละผู้นั้นก็อาจกำจัดเสียยังพยาธิโรกา เคราะห์เกณฑ์เวรอุบาทตังมวลจักได้อยู่สุขสำราญบานใจทุกเมื่อแล เมื่อนั้นพญาปเสนทิโกศลราชาก็ยอมมือสาถามพระพุทธเจ้าแถมว่า ในเมื่อพระสุริยะอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ยังราศีเมษแล้วดังอัน อันว่าคนต่างหลายลังพองก็ตายกันเขาอยากน้ำลังพอง ก็อยู่สุขสำราญบานใจมากนักหลังเตือบ้านเมืองก็แห้งแล้งฟ้าฝนก็บ่ตกต้องตามฤดูกาลลังเตือไฟไหม้บ้านไหม้เมืองหือใดชิบหายก็มีแล อันนี้จักเป็นด้วยเหตุดังฤาจาเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าดูรามหาราช กันว่าพระสุริยะเทวบุตรย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษดังอัน อาจารย์เจ้าหนโลกกล่าวว่า สังขารลองว่าอันแล นา ที่นี้จะกล่าวยังถึงตำนานปีใหม่ก่อนแลผู้มีพระยาเปิงจักหูดังนี้เตอ อาทิเตกาเลในอติตาล่วงแล้วมาก่อนนั้นยังมีเศรษฐีสองผัวเมีย มีเข้าของสัมปติมากนักเตาว่าบ่มีลูกเต้าปุตตาปุตรีไว้สืบขกุลแล ที่ใกล้บ้านเศรษฐีนั้นยังมีผัวเมียแถมกู้หนึ่งตุกยากไร้อนาถา หาเจ้ากินคำอันว่าสองผัวเมียนี้เล่ายังมีลูกเต้าไว้สองคน ซึ่งเป็นพี่น้องใจผู้เป็นป้อนั้นมักจักถงเล่าบ่ขาดตังวันก็มีแล ยังมีในวันหนึ่งใจผู้นั้นมันได้ถงเล่ามากนักมันก็กล่าวซึ่งเศรษฐีนั้นว่า ดูราตันเศรษฐี เฮ้ยตันนี้นามังมีเข้าของเงินคำสัมปติมากเต้า หากว่าบ่มีพโยจนะเล่าอันใดส่วนว่าตัวเฮานินา ถึงจากตุกยากไรก็ยังดีกว่าตันมากนักเหตุว่าเฮานี้มีลูกไว้สืบแตนขกุลและนา ส่วนอันว่าเศรษฐีนั้นก็กล่าวว่าถึงว่าเฮาบ่มีลูกเต้ายิงใจเฮาก็มีเข้าของหลายไว้ใจใจ บอกหันว่าจักได้เครื่องขี่และนาตันเฮ้ยส่วนว่าใจขี้เล่านั้นมัน ก็จะกำไปว่าดูราตันเศรษฐีกันว่าตันได้ตายหนีไปนาอันว่าเข้าของเงินคำตั้งหลาย ก็จักเป็นของสาธารได้ปางเป่าและนาตันเฮยเมื่อนั้นใจเศรษฐีได้ยินกำใจผู้นั้นกล่าวดังนั้นก็มีใจใคร่ใดยังลูกไว้สืบแตนขกูล ก็ป้ากันไปกระตำยังพรีกำขับไว้ใต้ต้นไม้โพสะไร วิ่งวอนขอ ลูกเต้า ต่อรุกขเทวดาเจ้าก็มีแลส่วนว่ารุกขเทวดาอันรักษาอยู่ต้นไม้ ฮู้ว่าเศรษฐีมีศีลมีธรรมบ่ขาดดังอันก็ไปจ้าบอกเล่าต่อตนอินตาเจ้าได้ฮู้จุภการส่วนว่าพระยาอินตา ฮู้แล้วก็บ่จ้ารีบเสด็จไปขาบไหว้ขอเทวบุตรเจ้าตนมีบุญ ได้ลงมาเกิดเอากำเนิดในท้องนางเศรษฐี การว่าสิบเดือนมีมารอดแล้วเล่านางก็ผสูติลูกเต้า เป็น ใจ พ่อแม่จึงใส่ชื่อหมายไว้ว่าธรรมปาละอาจารย์เจ้าตั้งหลาย กล่าวไว้ว่านามนี้แปลว่าผู้รักษาธรรมก็เปื้ออันแหละนา ในกาละไปนาเจ้าธรรมปาละนั้นก็ได้เฮียนยังสัปปะสิปปา อันว่าเจ้าธรรมปาละนั้นก็มีพญาองค์อาจจบฉลาดยังไตรเพทตังมวลแลสมถะหูยังเสียงสัตว์ต่างๆนานา ตะตาในกาล นั้นเล่า ยังมีมหาพรหมเจ้าจื่อกปิละตนองอาจหูว่าเจ้าน้อยนาธรรมปาละกุมารมีพญาเจียงคานจบฉลาดเต้าองอาจก็มาอิจฉาคอยมากนักก็รีบเสด็จมาสู่ ยังที่อยู่ธรรมปาละบ่จ้าแล้วก็เอ่ยถามยังปริศนา ว่าดูรากุมารเฮยหนุ่มนาว เฮาหูว่าเจ้านี้นามีพยาฉลาดเหตุนั้นเฮาใคร่ถามยังปริศนา กันว่าเจ้านี่เล่าสมถะแก่ใดเฮานี่ไซจักตัดหัวเฮาฮือขาด กันว่าเจ้านี้บ่อาจจักแก่ใดยังปริศนารอดเจ็ดวันมาคบไขว้แล้วดังอัน คอแห่งเจ้านั่นเตียงว่าจักขาดตายเป็นผี อันว่าปริศนา มีดังนี้เล่าคือยามเจ้าสิริหรือราศีคนเฮาอยู่ที่ไหน โบถัดไปว่ายามกลางวันสิริหรือราศีคนเฮาอยู่ที่ไหน บททวนสามทัดไปว่ายามค่ำนั้นเล่าสิริหรือราศีแห่งคนหนุ่มเฒ่า อยู่ที่ไหนนั้น จา กันว่าเต้ากับปีละมหาพรหมจากกล่าวแล้วก็รีบกาดแก้วหายไปก็มีแลนา ที่นั้นธรรมปาละกุมารนั้นเล่าได้ฟังปริศนาแห่งพรหมเจ้าไข่ปาน ก็มีใจตันกีดจอมเหตุว่าบ่อาจจะแก่ยังปริศนานั้นได้ ถ้าราบต่อเต้าดารอเจ็ดวันไขว้เติง มา ธรรมปาละนั้น นา กึสันใดก็บ่ออกเป็นดังมีนามมายอกหัวใจเจ้ารีบกลาไกล ไปย่างอยู่ที่ใต้ต้นไม้โพสะไรกู้ใหญ่กว้างอันเป็นที่อยู่สร้างแห่งสกุณาตั้งหลายก็มีแล ที่นั้นยังมีนกหัสดีลิงสองตัวผู้แม่ตัวใหญ่แต่มีงวงงาต่างจ้างก็มา อยู่สร้างในหังมันที่นั่นนกตัวแม่ก็จากกำไปว่าดูราเฮ้ยวันผูกนี้ก็หากเป็นวันศีล เฮาจักหากินที่ใดกันนี้จาตีนั่นนานกตัวปูก็กล่าวอู้ว่า วันพวกนี้มารอสองเฮานี่บ่ต้องไปสอดแดนไกลเหตุว่าเฮาจักได้กินจีนมนุษย์สา ด้วยเหตุว่าเจ้าบุญนา ธรรมปะละกุมารนันไซ บ่อาจจะแก่ปริศนาใดอันเต้ากับปีละมหาพรหมปันทะนันไว้แต่หัวตีนั่นแล